เอาละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เรายังคงอยู่กับเกม Suspect เหมือนเดิมคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะว่ามันสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยฮะสำหรับเกมนี้อักษรอักขระไม่มีตัวไหนตกหล่นนะครับสามารถพิมพ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับภาษาไทยนะครับแล้วก็มี quest ให้เราทำด้วยนะตรงนี้คุณผู้ชมฮะ quest เนี่ยจะมี quest รายวัน quest season นะครับนะจะมี report สามครั้งเล่นแบบส่วนตัวกับผู้เล่นสิบคนนะชนะสิบแมตช์โดยการเป็นฆาตกรวางระเบิดเป็นฆาตกรฆ่าหกคนอะไรบาบาบาก็ว่ากันไปนะครับนะแต่มันจะมีบาง quest คุณผู้ชมที่เราไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่าเราต้องเติม Gold Pass Exclusive ก่อนนะครับ Gold Pass Exclusive เนี่ยราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเพชรครับเติมแล้วก็จะได้ตัวละครฟินหนึ่งตัวครับพร้อมกับสุ่มตัวละครอีกสามตัวนะครับแล้วก็จะมีห้าสิบแปดเฮ้ยเดี๋ยวนะห้าสิบแปด skin เลยเหรอจริงปะเนี่ยเขาหมายถึง skin หรือว่า accessory วะครับแล้วก็จะได้ร้อยเพชรนะฮะแล้วก็เป็น Gold Pass Exclusive Quest ไหนผมลองกดดูดิอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าห้าสิบแปด skin คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมทำไมทีนี้บอกว่ายี่สิบ skin วะเอ๊ะมันยังไงล่ะเนี่ยเออผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น skin แบบนี้หรือเปล่านะที่เขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยยี่สิบ skin หรือว่าห้าสิบแปด skin นะฮะหรือว่าเป็น accessory แบบนี้คุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะต้องลองเติมดูอ่ะถึงจะรู้สองร้อยสี่สิบเพชรกี่บาทเอ่ยอ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทน่าเติมนะครับนะเป็นการสนับสนุนเกมนะฮะแต่เดี๋ยวผมค่อยมาเติมก็แล้วกันนะครับขอไปเล่นก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับอ้าว What the <laughs> ตัวผมค้างขยับไม่ได้อะไรกันเนี่ย
A few moments later.
มามาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ค้างเฉยเลยว่ะงงเลยอ่ะเพื่อนฆ่าไปแล้วอ่ะคนนึงเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะแป๊บหนึ่งนะโอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนโอเคเมื่อกี้เราค้างนะครับเมื่อกี้เห็นมาแถวนี้คนนึกไปไหนแล้ววะเราต้องวางระเบิดกระจายกันนะครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> เก็บไปหนึ่งวางตรงนี้นะครับเวลาเราวางระเบิดคุณผู้ชมวางไกลกันยิ่งดีนะฮะเวลาเขามาแก้เนี่ยมันจะได้ยากหน่อยตัดไฟแป๊บนึงนะผมรอครูดาวอยู่อะดิเพื่อนฆ่าเลยเหรอไม่ถามสุขภาพสักคำเดี๋ยวผมลองเปิดลำโพงฟังเขาคุยกันสักหน่อย อะไรวะเนี่ย โหวตกันคนละคน อะไรเนี่ย ตรงไมค์กับลำโพงมันชอบบั๊กนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ คือเราปิดไปแล้วอะ แต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่บางทีอะ ต้องกดย้ำอีกทีหนึ่งครับ ขอโทษนะเพื่อน เหลือกี่คนวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเช็คก่อน เราดูได้ตรงนี้นะครับ เออ ฆาตกรก็ดูได้ อ่า เหลือสามคน ไม่นับรวมเรานะ เพื่อนรอครูดาวใช่ไหม อ่ะ ผมกดระเบิดแล้ว เดี๋ยว ผมไปดักรอ รอจุดนั้นดีกว่า ครูดาวผมมาพอดี คิดว่านะ เพื่อนรอไป เพื่อนรอไป แต่เราดักฆ่ากลางทางให้ <laughs> เอ้า ไม่มีคนมาแก้เลยวะ ทางนี้มีไหมอะ แก้กันหมดแล้วใช่ปะ อ้าว เรียบร้อยเด็กเงี้ย เรียบร้อย <laughs> ชนะครับ โดนเพื่อนเราเก็บไป อันนี้เล่นมานานยังครับ
เพิ่งเล่นเมื่อวานครับ
อ๋อ นายอยู่ปอไหนอ่ะ
ผมจบมสามแล้วครับ
เอาเหรอ งั้นเป็นพี่ผมมาดิ
อ้าวแล้วแล้วคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเพิ่งสิบขวบเอง ผมอยู่ปสี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมสิบคนทำไมเสียงเหมือนผู้ใหญ่ขนาดนี้
ผมสิบขวบจริงๆ
จริง
ไอ้ย เข้ามาก็ได้เป็นฆาตกรอีกแล้วชิบหาย <laughs> เดี๋ยวฆ่าคนไทยก่อนเลยก็แล้วกันคุณผู้ชม นี่ พี่มสามรอผมด้วยครับ พี่มสามไปด้วย ผมไปด้วย <laughs> เนียนเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้ฝากเนื้อฝากตัวเขาไว้ เอ้ย มาครูดาวผมมาแล้ว ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ดีนะเมื่อกี้ผมไม่ฆ่า เจ้าพิวมันอยู่ใกล้ๆครับเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อนเอามาก่อน วางระเบิดแถวนี้ เออ เออ เอาด้วยไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วคุณผู้ชม อื้อหือตกใจหมด เป็นฆาตกรเหมือนกัน ก็ไม่บอก โอเค ผมตามสิงโตไปนะครับ ไปไหนแล้ววะ ตายไปสองแล้วคุณผู้ชม เอ้า ตกใจหมดไอ้บ้าเราเป็นจะตกใจทำไมวะ โอ้ยฉันและเชปปี้กำลังทำ task เนี่ย อ้าว โหวตกันเลยเหรอ อ๋อ เมื่อกี้เขาเปิดไมค์คุยกันนะครับคุณผู้ชมฮะ เออ โอเค งั้นผมก็ skip ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ตามเข้าไป เอาไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเพื่อนเราโดนอย่างนั้นวะ ไอ้บ้าเอ้ยผมมารอดักตรงนี้ดีกว่า มีใครมาเปล่าวะ ไม่แก้เหรอเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ผมต้องแก้เองแล้วเดี๋ยวมันสงสัยผม อ้าว เพื่อน อะไรเนี่ย ต่อหน้าต่อตาไอ้บ้า กระต่ายมันรู้ตัวแล้ว ไม่นะเพื่อน โห เพื่อนเล่นต่อหน้าต่อตาแบบเมื่อกี้ เป็นใครใครก็รู้เปล่าวะ โอเค สามสามได้อยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องเก็บกระต่ายแล้ว มันน่าสงสัยเกินไปนะครับ วางระเบิดแป๊บ อ้าว นี่ไง มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ ฮะ ทำอะไรตรงนี้วะ ยืนแอบหลังหิน เออ คุณผู้ชมผมลืมไปเลยว่าโหมดนี้มันมีนักสืบด้วยนี่หว่านะครับ มันสามารถสแกนเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งนะฮะ ถ้าเราหยุดนิ่งเป็นระยะเวลาสามวินะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ มันสแกนได้นะครับ เราต้องเดินอยู่ตลอดเวลา เออ ไม่ให้มันสแกน เดี๋ยวผมวางระเบิดอีกหนึ่งลูก แล้วก็ค่อยจุดใหม่ เอ้า เรียบร้อยเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อย
Yeah, yeah.
Itu siapa, Cuk?